โอเคครับผม มาลูกเดี๋ยวป้าจะสอนลูกทำ ทาครีมนะรู้ป่ะคะ อันนี้มันคือโลชั่นหนูต้องทาไว้ตอนโต นี่ทำนี้ บีบใช่ไหม อ่า ทาเป็นเปล่า นี่อ่ะป้าทำนี้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าทำให้นะนี่เดี๋ยวป้าจะใส่ขาหนูให้ อืม อืม อืมอ่ะทา ทาเลยลูก ทาอย่างนี้นี่ ทาแบบนี้ เข้าใจไหม ทาครับ นี่เดี๋ยวป้าจะใส่ ตรงไหนดีคะ ตรงนี้นะ <coughs> เนี่ยเราทาอย่างนี้ ถูกแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวป้าจะใส่มือ นี่ไง <laughs> เอาฟองทำป้าขอหน่อยไม่เดี๋ยวป้าจะบีบให้ดู ตรงไหนที่หนูยังไม่ทาที่ท้องใช่ไหม นี่ นี่นี่ นี่ทาเลย ทาอย่างนี้ ทาเป็นเปล่า ไม่ใช่ ดูเท้าเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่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  นี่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 ค่ะ นี่หนูทาก่อน ทาอย่างนี้แหละลูก เดี๋ยวป้าทาหลังให้ น้ำลายยืดหมดแล้วอะค่ะหนูอะ ทาทาอย่างนี้ ทาอย่างนี้ อืมทาแบบนั้นเลย ทาให้เหมือนกันนะทาอย่างนี้ ทาอย่างนี้ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอคะ นี่ทาเสร็จแล้วมาป้าทาให้ อ่า อ่ะเอาอีกเปล่านี่แบมือมา แบมือ แบมือก่อนอ่ะ ป้าบีบให้ นี่ไง อ่ะ ทาค่ะ <laughs> เอาตัวไหนหนูจะใส่เสื้ออะไรครับวันนี้ หนูจะใส่ชุดไหนเดี๋ยวป้าไปดูชุดให้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตก ตัวนี้ก็ได้มา ทาครีมเสร็จแล้ว มาป้าใส่เสื้อเอาไหมตัวนี้ พูดก่อน ไอศครีม ไอศครีม เก็บไปใส่กันค่ะ แล้วก็นอนนะลูกรู้ป่ะ ฟังหัวเสร็จยัง ฟังหัวเสร็จยังคะ นี่พูดก่อน ไอศครีม ไอศครีม จ้าจ้า เดี๋ยวป้าไปเอาผ้ากันเปื้อนให้อ่าหนูใส่ มันเป็นอะไร ใส่เสื้อป่ะ เอาฟ้า ไม่เอาเหรอคะไม่ใส่ตัวนี้เหรอ ใส่ได้ อ๋อจะเอาเนี่ย watermelon ตบมือกัน ไม่เป็นไร มา โอ้หนูจะไม่ใส่เหรอคะใส่เหอะ โอ้ เพราะอะไรแบบ มันใส่ไม่ได้แล้วเหรออืม อืม อะไร อืม เอาอะไรคะ มาหม่ำไหมมาหม่ำไหม อ่ะเดี๋ยวป้าเอานมให้กินมา เดี๋ยวป้าไปเอานมก่อน ป้าหยิบนมก่อนค่ะมา พอไหม
Okay.
อืม